ครับผมวันนี้ สวัสดี กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ เซ็นทรัลเวสเกตครับ เพื่อที่จะไป ฉีดวัคซีนเข็ม3ครับ ความจริงผมฉีดมาแล้วนะครับซีโนแวค2เข็มอันนี้เป็น booster เข็มที่3 pfizer ครับของ นนพร้อมนะครับ ก็เลยลงทะเบียนก็ได้ฉีดวันนี้เลย ไปกันครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับข้างบน ส่วนนี้ก็หน้า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รัตนาธิเบศร์ ข้างหน้าก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าครับ ตรงนี้ครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ครับ ตรงนี้ก็ บิ๊กซี ข้างหน้าก็เซ็นทรัลเวสเกตครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน สถานีรถไฟฟ้าครับสามารถ เดิน ไปที่เซ็นทรัลเวสเกต บางใหญ่ได้ครับ ตรงนี้แหละครับผมเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็อีเกียครับ คอนโดของเซ็นทรัลแล้วก็ จะเดินไปจุดนี้ครับแล้วก็เลาะไปตาม สถานีรถไฟฟ้า นี่ก็ที่ ซื้อตั๋วรถไฟฟ้าครับ ตรงจุดนั้นคือดีแคทลอนครับสถานที่ขาย อุปกรณ์แคมปิ้งเยอะแยะมากมายครับ ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตก็เป็นตลาดกลางบางใหญ่นะครับ ก็เป็นศูนย์ขาย สินค้าไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้อาหารทะเลเยอะแยะครับ ลมเย็นสบายมากครับ เข้ามาในประตูห้างครับ จะเป็นจุดกรอกเอกสารนะครับ ของผู้ที่มารับวัคซีน วันนี้บอกว่า 14,000 คนนะครับและอีกจุดหนึ่ง 8,000 คน คนเยอะมากครับ ต้องเดินมาเอาเอกสารนะครับ ศูนย์ บริการโควิด ตรงนี้ครับป้ายบอกเราก็เดินไปตาม ไปเอาเอกสารมากรอกนะครับเนื่องจากว่า เราได้ลงทะเบียน ผ่านของ นนพร้อมนะครับ ต้องมากรอกเอกสารอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปรอฉีดวัคซีน ที่ชั้น3เดินไปตามเส้นแดง ห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่มากครับ จุดรับบัตรคิว เลี้ยวขวา โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับผม จุดรับบัตรคิว ตอนนี้ภายในบริเวณลานจอดรถนี่ก็คนมืดฟ้ามัวดินนะครับ โน่นครับ มันจะมีเป็นรอบครับรอบ 12.00 น.รอบ 11.00 น.คนที่รอฉีดวัคซีนนะครับ แต่ละชั้นนี่เต็มเลยครับรอเอกสารจะไป ปริ้นเอกสารก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมากรอกข้อมูล ยังไงก็ จะกลับมาถ่ายทำให้ดูอีกรอบนะครับผม